สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย ฝนตก วันนี้ตกสามสี่ครั้งแล้วนะครับ FC ช่วงเช้ามาหาเที่ยงนะครับ ครั้งนี้แรงมาก แรงนะครับ FC ก็นี่ครับ FC คงเห็นเนาะ คงได้ยินเสียงฝนตกลงมาใส่หลังคาบ้านผมเนาะ นี่ครับ ผมก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่ในตรงแคร่นะครับ FC ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ ขึ้นไปบ้านยายนู่นนะครับ FC พอลงมาก็ฝนก็ตก เมื่อกี้นี้ก็วิ่งเอามะบวบเนาะ ไปให้น้องสาวแม่มาต่อยเนาะ FC ก็ฝนก็ตกนะครับ FC มี 2 วันแล้วครับไม่ได้ไปไหน วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วดิ ส่วนแม่น้องก้อยก็ไม่รู้ไปไร่หรือไปนาเนาะ สงสัยจะไปนานะครับ FC เพราะว่าไม่ได้ไปหลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้ไปที่นา สงสัยข้าวจะออกหรือยังก็ไม่รู้เนาะ ต้องรอถามแม่น้องก้อยตอนเย็นนะครับ FC ไม่งั้นก็สงสัยจะอยู่ที่บ้านเนาะ บ้านแม่ยายพ่อตานะครับ FC ผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ไม่รู้มันจะตกกี่วันนะ FC เนาะ ไม่รู้ตกกี่วัน ถึงวันไหนนะครับ FC วันนี้ตกแรงกว่าเมื่อวานนี้นะครับ FC เนาะ โอ้ย อยากขึ้นเขาจังเลยนะครับ FC ไม่ได้ขึ้นมา 2-3 วันแล้วนะครับ FC ไม่ขึ้นเขา ถ้าฝนไม่ตกวันนี้เนี่ยผมว่าจะขึ้นนะครับ FC ขึ้นไปเอาต่อ ถึงตอนกลางคืนเนาะ ต่อออกหากินตอนกลางคืนนะต่อนี่ครับ FC ผมว่าจะขึ้นไปเอาอยู่วันนี้ แต่ฝนตกมาก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ครับ ขึ้นไปเอาก็ต้องเตรียมน้ำมันเนาะ น้ำมันกับค่าที่รู้ค่าสูตรเนาะ ขึ้นไปเนาะ จุดต่อนะครับ FC ต่อนอนเว็น ต่อนอนกลางเว็นนะครับ FC กลางคืนมันออกหากิน ตกมาอีกแล้ว FC เอ้ย ไม่รู้มันจะตกถึงวันไหนเนาะ เดี๋ยว ขออย่างเดียวตกมาก็อย่าน้ำท่วมก็พอเนาะ FC เนาะ ตกมาแค่นี้ก็ดีแล้วครับ FC อย่าให้น้ำท่วมอีกก็แล้วกัน ไม่แน่นะครับ น้ำบนภูเขาอาจจะเยอะเนาะ ตรงน้ำตกนะครับ FC ถ้าน้ำบนภูเขาเยอะเนี่ยจะได้ยินเสียงเนาะ เสียงน้ำไหลเนี่ย ไหลลงมาตามซอกหินนี่มันจะเสียงดังมากนะครับ FC อันนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นเขาก็ขึ้นไม่ได้นะครับ FC กลัวเปียก กลัวหนาว กลัวเป็นไข้เนาะ เป็นไข้เป็นหวัดนี่ งานเข้าเลยครับ FC นี่มันตกวันนี้สามสี่ครั้งเนี่ยครับ FC ตกแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ตกนะ ตกครั้งนี้แรง ทางบ้าน FC ตกไหมครับวันนี้ บ้านผมเนี่ย เมื่อวาน 2 วันที่ผ่านมาตก เมื่อวานนี้ก็ตก มันนั้นตกตอนบ่ายมา แดดออกนะครับ FC โอ้ย วันนี้มันจะได้เกี่ยวข้าวหรือเปล่าเนาะ ฝนตกขนาดนี้นะครับ FC ข้าวจะออกพร้อมกับฝน ข้าวจะใส่เกสรก็ฝนตกใส่เนาะ สงสัยจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ อยู่ที่บ้าน ข้าวอยู่ที่บ้าน ข้าวพ่อตาแม่ยาย ไม่เหมือนอยู่ที่นี่นะครับ FC อยู่ที่นี่มันก้ม มันออกแล้วก็ก้มไปเลย เพราะว่าช่วงนั้นมันจะมีแดดเนาะ ทีนี้ข้าวตรงนี้จะได้เต็ม ข้าว ถ้าจะแก่ก็แก่น้ำเนาะ ข้าวตรงนี้ครับ FC มาลุ้นกัน ว่าวันนี้มันจะตกนานไหม จะตกกี่วันนะครับ FC นี่ครับ ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆ ก็แล้วกันเนาะ ไปไหนก็ไปไม่ได้ครับ FC จะขึ้นเขาก็ขึ้นไม่ได้ นี่แต่จะวิ่งไปบ้านช่างพงเนาะ อ้าว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ